นะครับโอเคครับวันนี้มาดูเรื่องของการซอยองุ่นนะครับแล้วดูช่อว่าช่อไหนที่มันแน่นหรือไม่แน่นนะครับเราจะมาตรวจสอบว่าช่อที่เราได้ได้ทำการจัดการเรื่องการทำให้ช่อนี้โปร่งแล้วเนี่ยให้ลดการขั้นตอนในการทำงานแล้วเนี่ยดูว่าโปร่งหรือไม่โปร่งไงเรามาดูกันนะครับนะครับพันธุ์นี้นะครับที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นพันธุ์มารูนนะครับซึ่งได้ทำการทดลองนะครับ ว่าได้ทำการใช้แล้วเนี่ย ช่อโปร่งไม่โปร่งนะครับผมยกตัวอย่างให้ช่อนี้เห็นนะครับสังเกตไหมครับ ระยะช่วงนี้จะโปร่งนั่นคือการทำงานซอยตัวนี้ก็จะไม่มากละ อย่างมากออกก็คงไม่น่าจะเกินสิบลูกก็จะโปร่งละนะครับเพราะฉะนั้นช่อนี้ซอยไม่ถึงห้านาทีเสร็จครับ นะครับเพราะฉะนั้นคือจากเดิมที่ช่อที่แน่นมากๆเนี่ยช่อนึง ใช้เวลาในการทำงานไม่น่าจะต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับต่อหนึ่งช่อเพราะว่าองุ่นพวกนี้จะเป็นลูกที่ค่อนข้างเล็กมากเพราะฉะนั้น การลดขั้นตอนตรงนี้จะทำให้การทำงานของเรานะครับเร็วขึ้นประหยัดเรื่องของแรงงานนะครับลดต้นทุนในการผลิตในการจัดการตรงนี้เพราะบางท่านอย่างที่ผมมีเพื่อนด้วยการทำองุ่นเยอะๆเป็นร้อยไร่นะครับ ซอยองุ่นครั้งหนึ่งว่างกันเป็นเงินเป็นหลักครึ่งล้านนะครับในการซอยองุ่นเพราะฉะนั้นคือลดขั้นตอนตรงนี้ไปเนี่ยทำให้เราประหยัดเวลาด้วยต้นทุนในหลายอย่างนะครับซึ่งตรงนี้ผมสาธิตให้ดูแล้วเนี่ย ให้เห็นภาพว่าเนี่ย หลังจากที่เราได้ทดลองใช้แล้วนะครับแล้วก็ จัดการรูปแบบแบบนี้ทำให้ช่อเราโปร่งขึ้นนะครับทำงานง่ายขึ้นแล้วก็ลดขั้นตอนนะครับในโอกาสหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยครับการซอยองุ่นนะครับว่า หลังจากที่เราได้ทำการยืดไปแล้วทำให้ช่อสลัดไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเรื่องของการซอยลูกว่าจะซอยแบบไหนที่ให้ช่อมันสวยนะครับซอยยังไงแล้วทรงสวยแล้วออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นองุ่นที่คุณภาพจริงนะครับเดี๋ยวไว้เทปหน้าพบกันครับผมวันนี้สวัสดีครับ